สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเนิร์ดนะคะ คลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษกันค่ะ วันนี้จะเป็นตัวอักษร B นะคะเด็กๆ ตัว B เนี่ยมีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กเลยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆของคุณครูเนิร์ดเนี่ยเขียนตัว B กันเป็นหรือยังคะ ถ้ายังวันนี้คุณครูเนิร์ดจะมาสอนเด็กๆ เขียนตัว B กันค่ะ เด็กๆ หยิบกระดาษขึ้นมานะคะ กระดาษเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษใหม่ก็ได้นะคะ จะเป็นกระดาษที่ใช้แล้ว แล้วก็ยังพอเหลือพื้นที่ให้เราเขียนตัว B ก็เอามาใช้ได้นะคะ และก็หยิบดินสอหนึ่งแท่งค่ะ เราจะมาเขียนตัว B พร้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากตัว B พิมพ์ใหญ่ก่อนเลยค่ะ เด็กๆ ดูคุณครูก่อนนะ แล้วค่อยเขียนตามนะคะ เริ่มต้นจากลากเส้นบนลงข้างล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัว B พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีวงกลมอยู่ข้างขวานะคะ เราจะเริ่มจากจุดข้างบนเลยค่ะ วงข้างบน แล้วก็ลากเลยค่ะ โค้งลงมาถึงเส้นตรงกลางนะคะ แล้วเราก็โค้งอีกรอบนึง จนถึงสุดท้ายของเส้นเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ B ตัวใหญ่ เรามาเขียนพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ลากเส้นบนลงล่าง แล้วก็โค้งวงกลมจากข้างบนลงมาตรงกลาง แล้วก็โค้งจากตรงกลางลงมาข้างล่าง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเขียนตัว B พิมพ์เล็กกันค่ะ ตัว B พิมพ์เล็กนะคะ เขียนคล้ายๆตัว B พิมพ์ใหญ่เลยค่ะ แต่จะเขียนง่ายกว่านะคะ ตัว B พิมพ์เล็กจะเขียนแบบนี้ค่ะ ลากเส้นบนลงข้างล่าง และเราจะเริ่มจากตรงกลางเส้นนะคะ แล้วก็โค้งลงมาค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือ B พิมพ์เล็กนั่นเองค่ะ เด็กๆลองเขียนตามคุณครูดูนะคะ ลากเส้นบนลงข้างล่าง เริ่มจากตรงกลางแล้วก็โค้งลงข้างล่าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ นี่แหละค่ะ นั่นก็คือการเขียนตัว B พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าตัว B ยังมีการอ่านออกเสียงด้วยนะ ตัว B เนี่ยอ่านออกเสียง B B เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ B B เราจะต้องเม้มปากนะคะ เด็กๆ ริมฝีปากของเรานะคะ เอามาเม้มกันค่ะ และออกเสียงค่ะ B B ทีนี้นะคะ เรามาลองอ่านคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว B กันเลยดีไหมคะเด็กๆ ลองออกเสียงตามคุณครูนะคะคำแรกค่ะ ภาพลูกบอล ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า ball ball ที่แปลว่าลูกบอลค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สองเป็นภาพนก ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า bird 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 ที่แปลว่านกค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะก็คือคำที่สามเป็นภาพหนังสือ ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า book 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 ที่แปลว่าหนังสือค่ะ และมาถึงคำสุดท้ายนะคะก็คือคำที่ 4 ค่ะ ภาพเด็กทารก หรือเด็กตัวน้อยๆนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า baby baby ที่แปลว่าเด็กทารก หรือเด็กตัวน้อยๆนั่นเองค่ะ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยตัว B มีอะไรบ้างนะ Ball ball bird bird book book baby baby เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับเด็กที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัว B พร้อมกับวาดภาพคำศัพท์ที่เด็กๆชอบ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอล หนังสือ นก เด็กน้อย แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูในไลน์นะคะ และคุณครูจะมีรางวัลให้ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ